วันนี้นำเสนอเมนูบริยานี่บีทรูท ก็ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันมัสตาร์ดลงไปค่ะ ใส่เนยใสลงไป ใครไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่านุ่นใส่นะคะ เพราะว่าใส่เนยใสมันจะทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางสารอาหารลงไปด้วย ใส่หอมแขกค่ะ หอมแขกนำมาซอยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ใบเคอรี่ลีฟค่ะ พริกเขียว ผัดให้สุกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ หอมแขกก็สุกไปเรื่อยๆ นะคะ สุกประมาณนี้นะคะ ใส่ขิงแก่กระเทียม แล้วก็นำไปตำให้ละเอียดค่ะ สารต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็นำมาผัดกับน้ำมัน เพราะว่าสารเหล่านี้มันออกฤทธิ์ได้ดีกับน้ำมันค่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย คนไม่ป่วยก็กินได้ คนป่วยยิ่งกินดี เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี ต่อไปใส่บีทรูทลงไปค่ะ บีทรูทนำไปขูดให้มันละเอียดนะ มันจะได้สุกง่ายนะคะ บีทรูทนี่มีประโยชน์มากๆ ช่วยบำรุงเลือดนะ แล้วก็อะไรอีก เยอะเลยนะคะ อันนี้นุ่นใช้ปริมาณหนึ่งหัวเล็กๆเองนะคะ เอามาทำกับข้าวได้ตั้งหม้อหนึ่งเนี่ย ใส่ผักชีสดลงไป ผัดให้สุกค่ะ บีทรูทก็สุก ผักชีก็สุก ผัดประมาณ สองถึงห้า นาทีได้ ใส่ข้าวบาสมาติที่นำไปแช่น้ำไว้แล้ว สามสิบ นาทีค่ะ ใช้ข้าวบ้านเราก็ได้นะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากันเหมือนข้าวบาสมาติอินเดียนะคะ ก็ลองดูนะ แต่นุ่นยังไม่เคยลองข้าวบ้านเรา นุ่นคิดว่ามันคงไม่เข้ากันนะคะ ลองดูค่ะไม่เสียหายเนาะก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปพอท่วมข้าวไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าเขาสุกง่ายมากเลย ประมาณนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มรสชาตินิดหน่อย ปิดฝาให้ดัน สองถึงสี่ ครั้ง ใครจะสองก็ได้ ใครจะสามก็ได้ ใครจะสี่ก็ได้ ห้าก็นุ่มมากไป สี่ก็นุ่มแล้ว ก็แล้วแต่ข้าวด้วย แล้วแต่ พันธุ์ของข้าวด้วย ข้าวบาสมาติก็ไม่เหมือนกัน มีหลากหลายสายพันธุ์นะ ก็ลองกะดูค่ะ ก็เสร็จแล้วนุ่นใช้ประมาณสี่ดันก็นุ่มเลย
สวยสดงดงาม
นะ บางคนก็ชอบแข็งกว่านี้ นุ่นก็จะโรยถั่วลิสงคั่วลงไปหน่อยนะ เพื่อเพิ่มความอร่อยหนึ่งแหละ สอง เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการด้วย เพราะว่าถั่วลิสงจะมีโปรตีนแคลเซียม แล้วก็ไฟเบอร์ด้วยนะ โรยผักชีสดลงไป
อุ้ยสวยงามไม่ไหว
นะคะ โอ้ยเสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมล่ะ ง่ายนะ
ล้านตาล้านดวง อื้อหือ
เยิ้มๆฉ่ำๆ นิ่มๆนะจ๊ะ แอ้หิว ถ้าใครไม่อยากแบบนุ่มๆเหมือนนุ่นนะแบบก็ดันสองครั้ง แต่ของนุ่นใช้ดันสี่ครั้ง เพราะว่านุ่นชอบอะไรที่มันนุ่นนุ่นชอบนิ่มๆอะค่ะ เออ เคี้ยวอะไรแข็งๆไม่ได้นะคะ ฟันไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> ไปดึงฟันมาจ้ะแม่ <laughs> เลิศค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับบริยานี่บีทรูทจ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะแม่